ค่ะเราไปดูการขับเคลื่อนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยหน่วยงานสอบต.นะคะขับเคลื่อนแนวทางของปศุสัตว์อุตสาหกรรมยั่งยืนเปิดฟาร์มต้นแบบค่ะขับเคลื่อนเสนอนโยบายในการจัดตั้ง1ฟาร์ม1อำเภอค่ะ ที่บริเวณ ฟาร์มสุริยวงศ์ฟาร์มนะคะซอย 77 หมู่ที่ 6 ตำบลสะเตงนอก อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะนายธนชันแสงพุ่มรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์แบบครบวงจรเพื่อเป็นการยกระดับการพัฒนาอุตสาหกรรมสัตว์เศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมกับเปิดโครงการฝึกอบรมการส่งเสริมอาชีพสำหรับประชาชนในกิจกรรมการฝึกอบรมอาชีพหลักสูตรการทำสบู่นมแพะการทำนมพาสเจอร์ไลซ์และการทำหลักสูตรทำปุ๋ยดินปลูกค่ะสำหรับการลงนามบันทึกความร่วมมือดังกล่าวนี้นะคะต้องการที่จะยกระดับการพัฒนาอุตสาหกรรมสัตว์เศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องการที่จะผลักดันและส่งเสริมสัตว์เลี้ยงแบบครบวงจรเป็นการเลี้ยงสัตว์แบบครบวงจรเพื่อที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมสัตว์เศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และได้มีการมอบแพะให้กับเกษตรกรด้วยค่ะในส่วนของโครงการการฝึกอบรมนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของการเปิดโอกาสให้เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เพื่อเพิ่มให้ในครัวเรือนนะคะเป็นการต่อยอดการสร้างรายได้ที่มีอยู่รวมไปถึงเป็นอีกแนวทางหนึ่งค่ะที่ใช้สามารถการแก้ไขปัญหาความยากจนบนพื้นฐานของการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นน้อมนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เห็นถึงการแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใต้การบริหารงานของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเพิ่มมิติการพัฒนาบุคลากรหรือบุคคลในพื้นที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ